โอเคขึ้นไปเลยครับ โอ้โหดอกนี้ครับผมเต็มจอครับผมคูณ6โอ้โห1,560 บาทครับผมรับมาอีกแล้วโอ้โหเกินคูณ6นะครับผมคูณ10บึ้มบัมสามเบ50 บาทโอ้โหเอาเรื่องนะครับผมนะคูณ10ครับผมปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหคูณ14 12,000 11,200ครับทุกคนโอ้โหโอ้โหอีก1,600ครับ1,680 บาทโอ้โห20คูณ14โอ้โห280เอาเร็วเลยครับเร็วเอาเร็วเอาเลยเอาอีกบึ้มบัมสามเบอีกแล้วโอ้โหโคตรโหดกระโดดแตกโอ้โหจริงจริงจริงเกินเงินมันก็โตถึงก็ออกเลยนะครับทุกคนทุกท่านเลยครับผมนะโอ้โหได้แล้วแหละครับทุกคนไปดูกันดีกว่าโอ้โหเกิน 15,960 บาทผมจัดมา
พัมพะระดำพัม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 พะดำพัมพัมพะดำพัมพัมพะดำพัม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 พะดำพัมพัม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและมีผู้ใหญ่คอยดูแลด้วยนะครับ
โอเคครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมเพื่อนไอ้โรยเช่นเคยนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Lucky Neko หรือว่า Neko นำโชคของเรานั่นเองนะครับผมค่าย PG นี่เองนะครับผมนะเพื่อไม่การเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมมากับเงินทุน1,051 บาทนะครับทุกคนแล้วก็โอเค bet เท่าไหร่ดีตอนแรกเมื่อกี้ผมหลงไปกด1ครั้งแล้วทุกคนโอเค bet สัก40แล้วกันครับผมนะไปครับผม สวยครับผมเปิดมาไม้แรกก็จัดไปเลยครับผม104 บาทเป็นไงล่ะเอามาเอาเต็มนะครับผมนะคูณ2ครับผมช็อตนี้96 บาทสวยครับผมนะโอ้โหเกินสวยอีกครับผมจัดมาอีก24 บาทนะครับผมนะโอ้ยลุ้น scatter อีกแล้วโอ้โหเกินอย่าไปเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผมนะโอ้โหโคตรอันตรายจริงๆนะครับผมนะไม่อยากจะพูดเยอะนะครับผมนะโอเคครับผมไปครับโอ้โห scatter โอ้โหเรียบร้อยครับผม scatter มาโผล่แล้วครับผมนะเงินรางวัลรวม256 บาทบวกกับ scatter อีกหมุนฟรีอีก10 ครั้งเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคครับผมสกายดิมก็มาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะกด subscribe ได้ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและกิจกรรมดีๆจากผมเพื่อนไอโรนนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมไปลุยกันดีกว่าหนุ่มฟรี6ครั้งนะครับผมนะไปครับผม เบิ่มบัมเบิ่มซัมเบ้โอเคได้คูณ10มาแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าดูดีเรายังไม่ได้สวยครับผมคูณ10มา40จัดไปครับผมโอ้โหสวยเลยครับผมนะแล้วหมุนฟรี3ครั้งนะครับทุกคนคูณ10ปึ๊บปั๊บคูณ14บึ้มบัมซัมเบ้392 บาทแค่นั้นแหละครับไม่พูดเยอะปาดคอแบบนิ่มๆนะไม่ใช่ปาดคอชักคอกึบนิ่มๆกริบไปเลยนะครับผมนะ บึ้มบัมซัมเบ้หรือเปล่าสวยครับผม1,920 บาทโอ้โหทุกคนโอ้โหกับ bet 40 บาทนะทุกคนนะโอ้โหอันตรายจริงๆนะครับผมนะสำหรับเกม Lucky Neko ค่าย PG ของเรานั่นเองนะครับ ไปครับผมโอ้โหเงินรางวัลรวมเมกาครับผมนะ9,000เอ้ย1,920โอ้ไอ้ล้วนขออภัยด้วยนะครับทุกคนโอ้โหไอ้ล้วนตื่นเต้นไปหน่อยนะครับผมคูณ22ครับผมจัดมาอีก880 บาทนะครับผมนะเรียบร้อยครับผม176 บาทครับผมโอ้โหเกินโอ้โหเงินรางวัลก็โตมาแล้วครับผมนะโอ้โห อันตรายจริงๆ1,056 บาทครับผมเงินรางวัลก็โตรับมาอีกครับแล้วหมุนฟรีอีก1ครั้งครับผมนะ ไปครับผม ปับปับ โอเคครับผมสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับผมนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับผมนะไปคอมเมนต์นะครับผมนะรูปนะครับผมนะ ไปคอมเมนต์รูปใน Facebook ของผมนะครับผมนะในเพจของผมเลยนะครับทุกคนเพื่อนๆไปกดถูกใจให้ผมหน่อยนะทุกคนเป็นกำลังใจล้นหน่อยนะล้นจะลองนะครับผมนะสำหรับใครที่ทำกิจกรรมถูกใจเพจนะครับผมนะคอมเมนต์ นะครับผมนะคอมเมนต์โพสต์ไอ้โล้นนิด แล้วก็แคปมาแล้วก็ส่งแอดมินนะครับผมนะโอเคครับผมไปครับผม โอเคครับผมเรามาทวนกติกานิดนึงดีกว่าผมอาจจะพูดผิดโอ้โห เต็มกระดานแค่นั้นแหละโอ้โห เอาดี โอเคครับผมขอทวนกติกาสักนิดสักหน่อยเป็นแล้วที่แล้วกันนะครับผมนะโอเคครับผมกิจกรรมวันนี้นะครับผมนะให้เพื่อนๆนะครับผมนะเข้าไป คอมเมนต์นะครับผมนะโพสต์ในเพจของไอ้โล้นนะครับผมนะจากนั้นแคปส่งแอดมินนะครับผมนะแล้วก็รับเครดิตฟรีไปได้เลยนะจ๊ะโอเคครับผมไปฮะโอ้โหเอาอีกแล้วครับผมสำหรับกี Lucky Neko bet 100แล้วนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โห เอาดี เบิ่มบาม3 B แค่นั้นแหละ ไม่พูดเยอะครับผมปะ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 คูณ14บึ้มบาม3 B 11,200โอ้โห โอ้เอาดีโอ้โห combo คอมจ้อยนะครับทุกคนนะ COMBO นะครับผมนะโอ้โห combo นะครับผมนะ combo งั้นแหละ combo ไปเลยอีกแล้วนะอุ้ยอันตรายจริงแป๊บเดียวโผล่มา 21,596 บาทรวมกับเงินรางวัลกันต่อ 1,500 960นะครับผมนะ15,960โอ้ยขออภัยไอ้รถหลอนอะไรของไอ้รถก็ไม่รู้นะครับผมนะโอ้โหรับมาอีกแล้วยอดนี่โอ้โหจัดเต็มจัดนักอีกแล้วนะครับผมนะไม่มีปานีไม่มีพักไม่มียุดไม่มีหย่อนกันเลยเดียวเชียวโอเคครับผมไปลุย let's go เลยดีกว่าโอ้โหเอาดี ไปครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่ยังมีอายุไม่ถึง18คนมีผู้ใหญ่คอยให้คำดูแลแนะนำให้คำปรึกษาด้วยนะจ๊ะไอ้รถเล่นเป็นวิทยาทานเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะครับทุกคนคูณ10เบิ่มบาม3 B 1,200 บาทนะโอ้โหเกิน คูณ10จัดมาคูณ12ครับผมโอ้โหคูณ10ไม่พอขอคูณ12เลยแล้วกันนะครับผมนะโอเคครับผม ไปครับผมนะโอเคครับผมแล้วก็ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมนะครับกด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและกิจกรรมดีๆจากผมเพื่อนไอ้โล้นนะครับวันนี้ก็กิจกรรมง่ายๆเพียงแค่ทัดนะครับผมนะเข้าเป็นหน้าเพจเพื่อนไอ้โล้น แล้วก็คอมเมนต์นะครับโพสต์ของไอ้โล้นนะครับผมนะโพสต์ล่าสุดของไอ้โล้นเลยโอ้โหรับมาอีก 13,590 บาทอีกแล้วโอ้โห อันตรายจริงๆนะครับผมนะโอเคครับผมหลังจากนั้นก็แคปส่งแอดมินแล้วก็ถามว่าส่งอยู่ไหนนะครับผมนะใต้คอมเมนต์ที่โล้นปักมุดไว้ด้านล่างนะครับทุกคนทุกท่าน โอ้โหเต็มกระดานแบบทุกดอกทุกคนดูดิโอ้โหโคตรตึง โอ้โหเกินปุยมุ้ยอ่ะ โอ้คูณ8 5,000โอ้โหจัดมาอีก 5,280 บาทนะทุกคนนะโอ้ไม่พูดเยอะไม่พูดพร่ำนะจัดมาอีก 1,880 บาทนะทุกคนโอ้โหเกินโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน เจอกันใหม่นะ ดูดิ อีก2ที มา บึบบัมซัมเบ้หรือเปล่า เอาดิ เดี๋ยวผมขอกดอีกสักแป๊บนะครับทุกคน โอ้โห 48,000ครับทุกคน ยอดตอนนี้นะครับผมนะ โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตถึงออกเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะ โอ้โห ดอกเต็มทุกเน้นเน้นทุกดอก โอ้โห เต็มเต็มคำเลยทีเดียวเชียวนะ โอ้โห บึมบัมสามบีแค่นั้นเลยไม่พูดเยอะครับผม โอ้โห เกิน โอเคผมสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาจริงๆนะครับทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะ สวัสดีครับ